สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วง แรงของมือวันที่ 25 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องคะคลิปนี้แอดอัดคลิปมือแรงวันที่ 25 เนาะแต่ว่าแอดสิลงมืออื่นเช้าวันที่ 26 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องครูจันทรกับมาแต่ว่าเรามาเน้นให้พร้อมนะคะในคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาแนวทางของปู่ยาเทวดาครูจันทรค่ะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ร้อนเด้อเบิ่งแล้วรวย456เงินเจ้าแล้วของเงินตลาดพุทธรัฐแจ้งกับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่
มาไหนน้อยไหนไหน
มาถามแล้วค่ะปู่มื้อนี้ ใกล้แล้วเด้มื้อนี้25แล้วค่ะหน่อยก็เลยมาถามห้าเทียอันครูจันทรเพิ่นมาแล้วก็ FC เพิ่นก็คอมเมนต์โอ้ยโค้งสุดท้ายนั่นตามครูจันทรให้เด้อเพิ่นวางสิล่ะค่ะปู่
เออปุ่นแล้วของศึกษาเจ้าเราก็คู่มือแล้วมันขึ้นกับมาขึ้น
ค่ะ
ก็มาขึ้นมาเป็น จะบ้างแล้ว
โอ้ปั่นจับบ้างวัติค่ะละว่า
แต่ว่าปั่นจะว่างกับสีคัดสีแย่เราทั้งหมดนี้นะ
ค่ะ
ฝันนะมันเป็นฝันว่า ต้องขี่รถไป
ค่ะ
ต้องขี่รถไปวันนี้ ไปหดไกลหนทาง ไม่ไผ่
ค่ะ
ไก่หนทางเล่าไป
ค่ะ
ไกล เราหดไปเนี่ย เรา ขับไปได้เหยียบไปได้นะ
โอ้ ไม้ไผ่ขวางทางแล้วก็เลยเหยียบขับรถเหยียบไปเลยป่ะคะปู่
ตอนแรกๆเราขี่ไปที่ตะวันตก ขากลับเราขี่ไป
ค่ะ
เราขี่ไป เราขี่รถไป เราจะไปยังหมขี่รถไปปุ๊บ บ้านเนี่ยเราขากลับรถเราหัวไง
ค่ะ
หัวสองขา
ค่ะ
หัวสองขา เราว่าโอ้ สงสัยมัน เป็นน้ำมันหนึ่งอะ เราไปหนึ่ง เลยเอิ้นถามเราว่าไปหนึ่งยัง เฮ้ยไม่หนึ่ง หัวสองข้างว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลย ไม่หนึ่ง หัวสองข้าง
ไม่หนึ่งหัวสองข้าง
เลยถามว่าตีตัวไหน ก็เลยเราตี2 1แล้วก็
อันไหนนะครับปู่
2 11
12 11
นะ
ค่ะปู่
ตัวนี้เรา12 11นี่ หลวงปู่เอาลักร้อยใส่ก็612 712 26 912แต่
612 712 912บ่ค่ะปู่
ก็มัน611ละ
611ค่ะปู่
ตัวร่องตีก็12 11ระหว่างสี่ละ
ค่ะ
ตัว ก็ตีให้12 11จำนี่เราแบบว่าเราไปหนึ่งไม่ไพ่ไปหนทางมันขี่เหยียบไปได้ไหม
ค่ะปู่
ก็จะขี่ นี่แหละเจ๊
ค่ะปู่
แล้วมันแบบว่า เราขี่รถไปนะ
ค่ะ
ขี่รถไปแล้วเราไปเหยียบท่อนไม้ไผ่
ค่ะ
ไม้ไผ่ กายอยู่หนทาง
จ้า
เรา รถเกิน เหยียบเลยจะเหยียบไม้ไผ่
ค่ะ
ไม้ไผ่ก็ล่ำซ้ำแขนเรานี่ละ
อืมค่ะปู่
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งแม่ระหว่างไม่หนึ่งอย่างหัวสองว่าท่าน
ค่ะ
12ตัวระหว่างสิ
อืม
ถ้าเลขรถเราแบบจำได้ ไปแวบแวบแวบนี่98ได้วันเนี่ย
โอ้ค่ะปู่98อันนี้ทะเบียนรถ
598นะ
598สวัสดีค่ะปู่
598เลขรถเราไป
ค่ะ
ก็ไปแวบแวบเราถามเราอยู่ถามเราว่าเลขรถเบอร์ใด ผมว่า598ตัวรถใหญ่ยัง
อืม
แต่ตัว เราว่าไม่หนึ่ง รถหัวสองว่าท่าน
ค่ะ ไม่หนึ่งรถหัวสอง
จะโยมเข้ามาเมื่อนี้ เดี๋ยวเป็นศูนย์สิหลวงปู่ อ๋อศูนย์กับหนึ่งศูนย์ใจก็ศูนย์นั่น
โอ้ล้อมันเป็นศูนย์สวัสดีค่ะปู่
ศูนย์ อันยางนี่มันสิเปียกแทบมันตั้งสองข้างไหม
ค่ะ
อันนี้มันตะปูยังไม่ไฟนี่จังได้ว่าท่านบ่หัวน้ำเล่าหรอก
อัน
แต่ว่า
ยางหัวล้อหน้าหรือล้อหลังครับปู่
ล้อหน้าเนี่ย
ล้อหน้า
เออ
สองล้อนี่คือเป็นล้อหน้าทั้งเบิดแม่นบ่ครับปู่
เออทั้งหมดเลย
อืมค่ะ แต่ว่าถ้าฝันเห็นไม้ไผ่ปู่ฝันเห็นไม้ไผ่นี้มันสิเป็นหนึ่งนะคะปู่เนาะ
เออเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าไม่เนี่ยเหยียบ มาแล้วขี่กระขาขี่ออกมาถึงไม่ดอกนี่ละ
ค่ะ
โอ้แล้วเลยเราโอ้อย่างหัวลงมาเบิ่งเสียเรียบเทียบสองข้างว่า
ค่ะ
เลื่อนเสียเราละตอนเรากากมาเลยหูเมียนี่ละตอนที่หูเมียนี่ไหม
ค่ะ
เลยถามเราว่าเรา12เราว่า
ค่ะ
แต่มันลงพี่ผมก็มาขึ้นแล้วก็ว่า11ตารางที่ละซ้ำนี่
โอ้จ้ะปู่
ถามอยู่ว่า หมายเลขเจ้าตัวได้เหรอ ก็แปดแล้วว่าท่าน
อืมค่ะ
แต่ว่าแยบๆนี่ ป้ายจัง แปดแปดนะ
ค่ะ
หาเป็นเราบอกสามตัว
ค่ะ
งามอยู่ว่าเด็กเนาะ
598ค่ะปู่611 612
มักเลยมักสองมัก12รถเล่าเลย
โอ้ปู่มัก12บ่คะ
เออมัก12แหละเพราะว่า12กับ11นี่ละเพราะว่าไม่นิ่งเหมือนเราว่าไม่นิ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า12ซื้อรถนี่มัก นี่ตัว
ค่ะ
เผลอว่าซั่นเนาะ
ค่ะโอ้ยตัวนี้ มันก็ตรงวันที่12สิงหาพอดีเด้อค่ะปู่
แล้วมันสิดังเนี่ยมันดังแต่ว่าเอากันก็ไว้เอาไว้ก็ได้เอา01ไหม
กัน01บ่ค่ะปู่
โอ้ย มัน02นะ2
02ค่ะ
02ข้างเทิงนี่3นี่ ก็3ก็มีมาอยู่3เนี่ย ตัวรองมันมีอยู่แต่ว่ามันมา3มันมา2เทีย ที่2มา3มัน2เลย ก็เราแยก
ค่ะ
มันออก6เอาตัวนี้มา ภาคพิเศษนะ
ค่ะ
โอ้เลขมันเป็นเลขพิเศษเป็นเลข อยู่ในน้ำมันนั่นเงินล่อหาเข้าเจ้าไหม
ค่ะ
46เพราะว่าบ่ได้เขียนให้เพิ่นเอาได้46
โอ้เลขพิเศษนี่คือ46บ่ค่ะปู่
มันมี611กับ14แบบนี้ไหม
ค่ะ
กูได้มา46เนี่ย46เนี่ยมาของเรา36มันก็สิออก46ขึ้นแบบนี้นะ
อืมจ้ะปู่
ไป 46
ค่ะ แต่ว่าปู่มัก 11 12บ่ค่ะปู่
มักอยู่11 12ก็มักอยู่เล่าเอา
จ้า
จุ่มหนึ่งก็เจ้าโทรมาอยู่ตอนโคราชเราสิมาอยู่
เพิ่นจะเอาหยังมาเฮ็ดค่ะปู่
มันว่าเสียงผูกข้อเสียง
อืม เพิ่นโทรมามื้อนี้ติคะ
โทรมามื้อนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
โทรถามทางอยู่ไปฟังแล้วอยู่มันมีอำเภอไหนวะ
ค่ะ
ผมก็จะบอกแล้วล่ะ
จ้าปู่
ถามอยู่ว่าเฮ็ดวันไหนเฮ็ดวันไหนก็ได้บ่หลวงปู่ วันไหนก็ได้แต่ว่าคันเอาอีหลีวันมัน วันคาถาปู่กับวันอังคารนั่นล่ะก็วันพฤหัสนั่นล่ะเนาะ
อืมจ้าปู่
สองวันนี่ล่ะวัน มันเขียนไว้ในหนังสือกล่อม
ค่ะปู่
ค่าย6ที่ถึงเราถามว่าค่ายแพงบ่ว่า บ่แพง60
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวสิใส่ปู่แล้วแต่สิใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
ว่าจังซี่ล่ะ ปู่บ่ได้เรียกร้องเอาหยังดอก
จังว่า
นั่นล่ะก็
ปู่เมตตาเนาะค่ะปู่
ปู่เมตตาตามบ่ได้ เพิ่นว่าจังซี่ก็บอกเพิ่นเด้อย่าไปหลาย ก็จะกินเจ้าของแล้วโยมกินเปียงกินเปียงของปู่เด้ดอก ผู้สันเขาบินบาตได้เด้ดอก
ค่ะ
ใส่ให้อยู่ล่ะบ่หลายดอกบอกเพิ่นใส่หลาย
ค่ะปู่
ผู้มันถือเพิ่นว่ามันก็ อุบลมันก็ถือเพิ่นนั่น เอาศูนย์เอาเลขพิเศษ0 063 036ว่าซั่นอันบ่แม่น336โอ้ยเสียดายว่าซั่น
ค่ะปู่
แต่ว่าเอาหลักร้อยมันมา อีกคือเก่า บ่ได้เอาใส่ว่าแต่0 036 063
ค่ะ โอ้คักคักอยู่เด้อค่ะพิเศษนี่ตัวเลขพิเศษของปู่นี่
แล้วก็เลย พระเจ้าก็ได้อยู่
ค่ะ
โทรมาเอาหลวงปู่เฮ็ดยาไปมันโอ้ยคนโทรมาละยาท่านี้เราขึ้นมาขึ้นหลังนี่ก็แดดน้อยเดี๋ยวนึงก็ แต่มันบ่แห้ง
เป็นล่าแล้วเนาะค่ะปู่
เป็นล่าเหรอ
ค่ะ คือแน่นี่ก็เป็นล่าโลดแล้วอย่า
มันบ่ แล้วก็ใกล้จบไปล่ะเจ้าปู่สิให้พร
พอดีเวลาค่ะปู่ให้พรเลยได้เลยค่ะปู่ค่ะ
ให้พรได้พร FC ทั่วประเทศ FC ของเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel ของเรื่องมนัดพุทธรัตน์ ละนี่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เพิ่นโทรมา แนวทาง คนไหลคนแช่มีคนที่ติ้งติ้งกันไปผู้จันทอดนี่มาเมื่อคืนนี่ว่ามันฝันแจ้งอีหลีเลยเห็นรถเล่าไง
ค่ะปู่
จำได้รถเล่านี่ สีขาว
ค่ะ
พอเราออกขั้นไหนมีแต่สีขาวกับสีปอนๆไปสินะ
ค่ะ
รถกระบะดอกรถกระบะ
ค่ะ
เหยียบไปซีกับ หัวไง
<laughs>
มันเปียกเลยมันพ่อสีหัวเลยสามไม้ไผ่สิไหม
ค่ะ
ไผ่ซ้ำแขนนี่มันว่างอยู่หนทางไหม
ค่ะ
ก็มีหมองสีลีกันแล้วก็เหยียบดังตับตับตับไปเลยแล้วว่ะ
อืม
มันก็ดีแตกก็ไม้ไผ่เนาะ
ค่ะ
ไม้ไผ่แห้งๆเนาะ บังเอิญเป็นคนดีฮะบนใหญ่โซ่ก็ได้บนนี่เนาะ
จ้าปู่
แล้วก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าไม่หนึ่งหัวสอง ย่างยังว่าสั่นที่สองก็
<laughs>
ถึงผิวมันขึ้นกับโลกก็11ระหว่างสิล่ะ
ค่ะ
กับเลขรถเรากับ89ว่าซั่นนะว่า
ค่ะ
89ว่าซั่นนะว่า
ค่ะ
นะอยู่นี่ละว่าซั่นออกแท้ๆละว่า
ค่ะ
FC พิจารณาเบิ่งละ เอาต้อง6 6 4ไว้แล้ว6 4เอา 4 6ไหม
จ้า ค่ะปู่
4 6 4 6เอา4 6ซะ
จ้า
เรา6มันสิมาไอ้เรื่อง6นี่ ตำหนักมันมาแห้งนะ
ค่ะปู่
ในตำรามันมาแห้ง
จ้า
สามมันมาสองเที่ยสามเที่ยแล้วนะสิไปก็ได้บุ มีความสุขความเจริญเด้ออยากที่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เรื่องมันหลักพุทธรัตน์คนที่เพิ่นผู้ใด ช่องน้อยๆก็ได้ เป็นแต้มเป็นแต้มน้ำเพิ่น
ค่ะ
ได้เป็น หมื่นขึ้นไปยังดีเด้
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู่
นะ มีความสุขความเจริญสุขสุขคน มีอายุวันโนสุขังพลัง สุขทุกคนนะแต่บินก็เดินทางไปใส่ก็ให้คน
ค่ะ
หักคนยังให้ ผู้บาอาจารย์คุ้มครองนะ
ค่ะปู่
พรเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ ครูจันทรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาตัวเลขของครูจันทรนะคะมื้อนี้ค่ะ612 712 912 611 598 11 12แล้วก็02นะคะ ปู่ครูจันทรเราบอก11กับ12นะคะ แต่ว่าปูเราเอาหลักร้อยมาใส่นะคะหลักร้อยของปูเนี่ยก็เข้าทุกงวดนะคะ พี่น้องคะหลักร้อยของปูก็เข้าทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ลาวก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่นะคะ บัดนี้ปู่ลาวมัก 12 ค่ะ แล้วก็ 611 นะคะ เลขพิเศษค่ะ 46 เลขพิเศษปู่ลาวให้งวดนี้เป็นงวดที่ 2 ค่ะ งวดแรกปู่ลาวให้มา 063 แล้วก็ 603 นะคะ พี่น้องคะ ก็เข้าสำหรับงวดแรกนะคะ สำหรับเลขพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ แนวทางของครูจันทรเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ จังใดกะพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ยาเทวดาและก็ครูจันทรค่ะ อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะ ผู้ละใบสองใบนะคะ เพื่อลุ้นโชครางวัลใหญ่เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลมื้อนี้ค่ะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ